เออเมื่อคืนไปเป็น guest มาเมื่อคืนไปเป็น guest ก็เนตี้ดรีมมาฮะ
เป็นไงคะ เป็นไงคะ
ก็ดีเพลงเดียวเองอะแต่ว่าซ้อมนานมากเลย <laughs> ซ้อมเหมือนงานตัวเองเลย
อุ้ยงานอะไร
งาน fan meet งาน fan meet
ไม่ไม่จบ
เออคือคือก็ เล่นเปียโนด้วยฮะก็แบบไม่จริงๆแล้วไม่ไม่เซียนขนาดนั้นไงแต่ว่าเราก็อยากทำให้มันโชว์มันดีอะไรเงี้ยก็ฝึกซ้อมหลายหลายรอบอยู่
คือเขามาขอให้เราไปเป็น guest หรือยังไงตอนตอนเขามาคุยเขาว่ายังไง
ใช่ใช่ ก็ก็ก็ตอนแรกก็ดีมาชวนว่าแบบเออแบบไปแบบเป็น guest ให้หน่อยอะไรเงี้ยเราก็โอเคได้เป็นแบบคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกครั้งไม่รู้จะเป็นครั้งเดียวหรือเปล่าเขาว่าอย่างงี้เขาพูดอย่างงี้นะผมก็โอเคโอเคก็ก็ต้องไปแหละแล้วก็โชว์อะไรดีอ่ะก็ไม่รู้จะโชว์อะไรก็คิดกันไปคิดกันมาก็ มีอย่างหนึ่งที่เราแบบ เคยทำชอบทำเล่นอยู่บ้านอะไรเงี้ยก็คือเล่นเปียโนฮะแต่ว่าไม่เล่นจริงจังก็เลยแบบมาฝึกเขาก็แบบเอาครูมาฝึกให้ผมเลยฝึกเปียโนฝึกร้องเพลงให้ฮะเออจนแบบออกมาเป็นโชว์แบบเมื่อวาน
อืม
จริงๆพอได้ขึ้นบนเวทีมันความรู้สึกเป็นยังไงบ้างมันมี คือเราสนิทกับเขาอยู่แล้วด้วยอะแล้วมันเป็น part สองคนมันมีเคอะเขินมันมี
เขินนะเขินนะแล้วคนดูก็เยอะด้วยฮะก็เป็นพันคนก็ดูก็เขินแล้วก็กังวลด้วยคือรอบบอกเลยว่ารอบซ้อมอ่ะยิ้มไม่ออกเลยเพราะว่ากังวลกับเปียโนมากๆแต่ว่ารอบจริงก็ปล่อยๆอะแล้วก็โอเคก็คิดว่าทำมาได้แบบไม่โอเคแหละ
วิญญาณพี่โตเข้าสิงเลยไหม
พี่โตเลยเหรอโอ้โหอย่าไปเทียบเลยฮะ วิญญาณแบบบีโธเฟนเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่ไม่เราว่าก็ประมาณนึงแหละก็ พยายามเต็มที่ได้ประมาณนั้นก็โอเคฮะเออ
คนก็แซวว่าเหมือนเป็นซีนเปิดตัวคู่เราบนเวที เพราะว่าในโซเชียลไม่ค่อยลงคู่เลยไง
ไหม เออไม่เป็นคนไม่ค่อยได้ลงรูปในโซเชียลเท่าไหร่
แต่เปิดเป็นเวทีคอนเสิร์ตไปเลย
เออก็ได้ไหม grand ไหม
เป็นไงบ้าง
<laughs> ก็เป็นไงไม่ไม่ได้มองถึงอะไรตรงนั้นนะว่าแบบเปิดแล้วก็แค่รู้สึกว่าอยากทำโชว์ให้มันดีที่สุดแล้วก็ถ้าทุกคนแบบชื่นชอบทุกคนแบบสนุกกับโชว์มันก็ดีอ่ะเออมองเงี้ยฮะอืม
เขาจ่ายเป็นอะไร ค่าตัว
ตอนแรกเราจะไม่เอา
อืม
แล้วเขาบอกว่าขอจ่ายเพราะกลัวเราไม่ไปซ้อม
อ๋อ กลัวเบี้ยว
เพราะตอนแรกผมบอกว่าเอ้ยไม่ต้องไม่เอาตังค์หรอกแต่ว่าเดี๋ยวมันช่วงนี้มันมีงานอื่นไงอาจจะต้องแบบสลับคิวไปนะเขาบอกไม่ได้จ่ายเป็นเงินแล้วก็ต้องไปซ้อมให้ตรงล็อกกับเขาด้วย
อ่า
ถูกว่าจ้างครับ
ก็คือเป็นถูกว่าจ้างเป็นการบังคับว่าต้องมา
ใช่
ความรักเป็นไง
เออไปถามเรื่องนึงที่ไปออกรายการที่บอกว่าเรามองเรื่องแต่งงานแล้ว
<laughs> ใครใครบอก
ในรายการที่เราพูดว่าเราก็คุยเออบ้านเบิร์เราก็พร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี <laughs> ไม่เคยยังยังไม่ได้คิดไม่ไม่เคยคิดนะฮะถ้าใครตอบไปบอกว่าผิดนะฮะ คือโอเคตอนนี้มันก็เป็นช่วงแบบ พัฒนาชีวิตแหละก็อยากแบบให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนความสัมพันธ์มันก็ก็คงต้องโตตามวัยไปเรื่อยๆแหละฮะแต่ก็ยังไม่ได้มองถึงเรื่องอะไรขนาดนั้นนะเพิ่งยี่สิบห้าเองใจเย็นนะทุกคน
ยังไม่ได้คิดวางแผนว่าอ่ะไม่ต่อให้แบบ ไม่ได้เพื่อนจากคนนี้แต่ว่าในอนาคตของเราอ่ะ
อืม ยังไม่คิดอ่ะยังยังไม่ได้คิดเลยยังไม่ได้คิดเพราะคือตอนนี้ก็มองมองในมุมของการทำงานแบบทั้งทั้งตัวผมแล้วก็ทั้งดรีมก็แบบ มองแบบใน part การแบบ โตขึ้นในแง่ของการทำงานก่อนครับเขาก็แบบมีลายแบบผลิตภัณฑ์ลายรายการใหม่ๆอยู่เยอะแยะด้วย
ต่างคนต่างมุ่งไปทางของตัวเอง
ด้วยด้วยด้วยแต่ก็มีจะมี part ที่เราก็ใช้ชีวิตร่วมกันแบบ ใช้คำว่าอะไรดีอะก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วกันแต่ไม่ได้แบบมีเป้าว่าอีกสามปีต้องทำอะไรอีกห้าปีทำอะไรอย่างเงี้ยฮะเออ
วันนี้การไปไหนมาไหนมันสบายขึ้นกว่าเดิมหมายถึงว่ามัน
ก็ดีครับรถไฟฟ้าเข้าถึงหลายที่
ไม่ใช่ความสุขไม่ได้ขายไม่ได้ขายคอนโดค่ะลูก
ไปคู่
เออความการจับตามอง
ซึ่งสุดท้ายผมรู้สึกว่าชีวิตคนเรามันต้อง balance อะนะระหว่างแบบ เออ ความคาดหวังของผู้คนกับ กับความคาดหวังของตัวเองด้วยแล้วก็อะไรหลายๆอย่างแล้วว่าไม่รู้สิในมุมของผมผมรู้สึกว่าผมอาจจะต้องพยายาม balance เราให้แบบทุกคนสบายใจที่สุดเท่าที่เราทำได้แหละแล้วเราก็เราก็ไม่รู้นะว่าสิ่งที่เราทำมันดีหรือมันไม่ดีแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นมาตรฐานที่เรารู้สึกว่าโอเคเราพอใจแล้วเราก็เชื่อว่าทุกคนรอบตัวเราน่าจะ พอใจมากที่สุดในรูปแบบนี้ฮะก็ก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่อนาคตมันจะมีการพัฒนามีการยังไงก็ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละเนาะอืม
อืม
ได้เจอกันหน่อยไหมคะพี่หวาฝากถาม
เขาเพิ่งไปดำน้ำมา
บ่อยครับบ่อยครับช่วงช่วงที่ผ่านมาก็ ก็ก็เจอกัน แทบตลอดนะอืมมีโอกาสแต่ว่าเออบางทีแบบเขาทำงานดึกผมทำงานดึกอะไรเงี้ยก็จะสลับสลับกันบ้างแต่ถ้ามีโอกาสก็จะต้องแบบเจอกันอยู่แล้วอืมทริปดำน้ำทำไม
ทริปดำน้ำ ทริปดำน้ำคู่ไหนหวานสุด
คู่ไหนหวานสุดเหรอ
คู่เรากับคู่วี
เออเก้าวีเขาหวานเกินอ่ะนะเก้าวีเขาหวานเกินเราแบบสู้ไม่ได้เลยอ่ะ
หวานยังไงหวานยังไง น้อย
เออเขามีแบบก็เหมือนที่เขาตอบอะเหมือนที่เขาตอบในสื่อที่เขาไวรัลกันไปอะอะไรนะพูดมองผู้หญิงคนอื่นไหมว่าผู้หญิงคนอื่นเขาทำให้ผู้หญิงคนอื่นน่ารักน้อยลงอะไรไม่รู้อะ เขาก็อยู่กันอย่างนั้นน่ะเล่นมุกกันสองคนอย่างนั้นน่ะ
แต่จริงๆคือไปเป็นหมู่คณะ
ใช่เอออีพีวีก็ชมแฟนตัวเองนี่ก้าวน่ารักมากเลยอะไรไม่รู้ทั้งวัน
พี่หวาฝากพี่หวาฝากถามว่าอิจฉาคู่เขาไหม
เขินเขินแทนอะลองบ้างนะผมก็ลองมั่ง
ลองชมดีมานะลองชม
เออเขินทำไม่ได้
แล้วแล้วดีประการเป็นไง
<laughs> งงงงบอกอะไรเป็นอะไร